You who haunt this place, in the name of the Lord, I command you to go back where you come from. Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust. So be the will of God.
เฮ้ย
มันคายมาด้วย
อุ้ยตัวหักมาเลยตัวหักมาเลย
ตัวหักตัวหักตัวหัก
ตัว
วิ่งพี่วิ่งออกคนวิ่งออกคน
วิ่งออกวิ่งออกวิ่งออก
มาแล้ว
เฮ้ยมันออก
เฮ้ยมันออกมา
เอาทำไมโดนทำไมโดน เอาใครเอาเครื่องคุยกับผีอะ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ล่าเริง
คิดเงินให้ได้เงิน
ใช่แค่ผีดอลล่าเริง
เฮ้ยผีอยู่ไหนอะ
เฮ้
ผีอยู่ไหน
ย
เฮ้ยเอาไงน้องเฮ้ยเอาพระแม่มารีมาด้วย
ไม่ได้เอามาเลย
เขาจะช่วยปกป้องรักษาเราไม่ให้ผีออกมาจากที่นี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยตัวหักมาเลยตัวหักมาเลยอะ
อะไรอะ
เอ๊ะน่า
มันหักมาเลยใช่ไหม
ตัวหักมาเลย
กลัว
เฮ้ย
ตัวหักมาเลยอะ
พี่แป้งไหนบอกพระแม่มารีจะคุ้มครองได้ไง
นี่ไงพระแม่มารีคุ้มครองเราแล้วเนี่ย
คุ้มครอง
นี่คุ้มแล้วเหรอ
คุ้มครองแบบ
มารีไหนเนี่ยมารีหัวหน้าเปล่า
เนื้อ
เฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ย
มารีสวยมาก
เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ใช่ปะ
ไหนอ่ะ
มีหลักฐานไหมตอนนี้มีใครถือเครื่องหลักฐานบ้าง
สะกิดเปล่า
เราต้องการหลักฐานว่าที่นี่มีผีจริงหรือเปล่า
ไม่มีมั้งไอเดินตัวห่างอย่างคนปกติแหละธรรมดา
โอ้โห
พี่กิตเข้าไป
มันมา
เฮ้ย
พี่
มันยังมีอยู่พี่กิตค่ะซ้าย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 
กันนะ อุ้ยมันเดินผ่านมันเดินผ่าน เฮ้ย เฮ้ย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 
พี่กิต
ผู้หญิง
อะไรอ่ะ
มั่วเนี่ย
มันออกมา
น่ากลัว
มันออกมานอกบ้านเลย
เรา
ตัวหักหักครึ่ง
หักครึ่งหมดเลย
นี่บาทหลวงยังไม่ได้ทำงานเลยอะ
พี่แป้งรีบสวดดิพี่ลองคิดดูนะพี่สวดหรือพี่ก็สวดละกรีดสวดละกรีดมันฟังไม่รู้เรื่อง พี่ต้องตั้งสติ
คือจะบอกว่า อย่าไม่เข้าบ้านอะ24% แล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเฮี้ยนอะไรขนาดนั้นอะ
อย่าไม่
ใจเย็นพี่พ่อผีตัวหัก ค่อยๆคุยกันนะน้อง
สวดเลยพี่สวดเลย พี่สวดในบ้านดิพี่แป้งสวดในบ้าน
ในบ้านเลยเหรอเมื่อกี้ไม่เห็น
เข้าไป
ในบ้านในบ้าน
มันออกมานอกบ้านเหรอ
เดี๋ยวพวกผมอยู่นอกบ้านเอง
พี่เข้าไป
เข้าไปดิเข้าไปดิ
อุ้ยมันเปิดไฟอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเปิดไฟอ่ะเปิดไฟ
เฮี้ยนจังวะ
You who haunt this place, in the name of the Lord, I command you to go back where you come from. Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust. So be the will of God.
เฮ้ย
มันคายมาด้วย
มันคานมันคานมันคานโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ไหว
อุ้ย
คือมันคานมาเลยอ่ะ
ก่อนพวกคุณ ไปไหนกันน่ะทิ้งผมไว้คนเดียวอ่ะ
นอกบ้านไง
พวกเราเหรอพวกเราเป็น
โอ้
คนฉันนอกบ้าน
คุณดูรูปแล้วผมถ่ายติดป่ะวะเนี่ยไม่ติดด้วย
ไม่
มือกล้องสั่นไปหมดเลย
<giggles> เฮ้ยคือเราเรียกแล้วมันมาเลยนี่เป็นผีที่มีจิตมิตรไมตรีมากเลยนะ
มิตรไมตรี
โอ้โหกล้องไม่
เรียกใหม่ดิ
เอาล่ะฉันจะเข้ามาด้านในนะฉันจะมาดูว่ามันมี
เออ
EMF หรือเปล่าเขาบอกว่าหลักฐานที่เราต้องการคือ
ได้
EMF แบบ 3/4หรือว่า5ไปเลย
อา
เฮ้ยห้องนี้8ว่ะพี่สัญญาณมี8แสดงว่าของต้องสาปน่าจะอยู่ใกล้
ห้องใกล้เคียงห้องใกล้เคียง
นี่ตรงนี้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 8
เมื่อกี้ผมเห็นมันเดินเข้ามาในห้องเนี้ย
ตรงนี้8สัญญาณ8
เออ ฉันว่าเราลองเข้าไปดูในห้องที่อยู่ใกล้ๆ8ไหมล่ะ
เนี่ยห้องตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้วมาอะไรเยอะขนาดนั้น
พี่แป้งมันตามพี่มันตามมัน
ยิง
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ตาม
โอ้
อุ้ยอุ้ยมันเป็นควันหายไปเลย
โอ้ เฮ้ยมันวิ่งตามมันจะขึ้นรถเลยอะ
มันเป็นควัน
มันอาจจะแบบ
ไม่แล้วมันเดินมา
เฮ้ย
กลับบ้านแล้วนะ
คุณ <chuckles> ผีเหี้ยชิบหายเลย
มันเฮี้ยนอะไรขนาดนั้นอะ
ผีเหี้ยชิบหายเลย
คือมันจะไม่ให้เราเข้าแล้วใช่ไหมบ้านอะ
ยิงจนหมดแล้วนะมันไม่ขึ้นแสงแล้วนะ
ปวดหัวแล้วอ่ะพี่
เดี๋ยวนะ ฉันว่ามันต้องมีของบางอย่างที่น่า
มันเดินมาอยู่ตรงข้างหน้าจริงๆด้วยอ่ะมันอยู่ข้างรถเลยอ่ะ
ประตูก่อน
กลับไปเลยนะ
เฮ้ย
กลับไปเลยนะไม่ได้เรียกเลยนะกลับไปเลยนะ
คุณไล่มันดีคุณไล่มันดี
นี่เป็นคาถาอัญเชิญมันจะไล่มันอะไรล่ะ
นี่ไม่นี่เอาเกลือโรยมันเอาเกลือโรยมัน
เฮ้ยเอาน้ำมนต์ไหมเอาน้ำมนต์ราดมันไหม
เฮ้ยมันวาดรูปมันวาดรูปแล้วมันวาดรูป
ที่ไหน
ไหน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 
มันวาดรูปมันวาดรูปแล้วมันวาดรูปแล้ว
อ๋อนี่ไงมันวาดรูปเป็นพวกเราเลยเนี่ยมีตัวขี้ก้างเนี่ย4-5 ตัว
หรือ หรือมันถือ หรือวิ่งตามมาเพื่อจะวาดรูปหรือเปล่า
ขอลายเซ็นหรือเปล่า
โหมันวาดรูปเต็มเลยเป็นตัวอะไรอ่ะ
ถ้าจากหลักฐานแล้วเนี่ยคิดว่า ผีตัวนี้น่าจะพยายามบอกเราเกี่ยวกับพวก symbol แล้วก็เป็น Picture Writing นะใครจะกลัวบ้าเหรอ
เออเดินเข้าไปเลยพี่แป้งอ่ะ
เดี๋ยวถ้ามันมาครั้งนี้พี่จะปาใส่มันนี่น้ำมนต์วัดอาจารย์คงอะรู้จักเปล่า
พระอาจารย์คงนะ
เออ ไปขึ้นไปชั้นบนดีกว่า ชั้นล่างรู้สึกจะเฮี้ยนเหลือเกิน
เออชั้นบนอาจจะมีก็ได้นะ
ดูท่าเดินเฮ้ยมันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้
เฮ้ยๆๆๆ EMF EMF ขึ้นมา2
ไม่มีปืนนะ ทำไมก็เขตแล้ว
EMF ขึ้นมา2ครับผม
อยู่ใกล้ครับอยู่ใกล้โอ้โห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 
ขึ้นมา2 ขึ้นมา 2
โอ้โหโอ้โหขึ้นรัวๆเลย
เดี๋ยว
Signal Signal near
จับ
น่า
Signal near
ไว้จับไว้จับไว้
จะแถวๆนี้น่าจะแถวๆนี้ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้
เอา คุณต้องกลับไปห้อง เอากลับไปห้องนั้นกลับห้องนั้นกลับห้องเดิมกลับห้องเดิม
นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ใกล้กันใกล้กันใกล้กันไว้ใกล้กันไว้
อันนี้ห้องน้ำนะเนี่ย
พี่ห้องนี้มี 8เลย
ใช่
8.7
8.7 โอเคมันอยู่เหนือกับห้องด้านบนน่ะจออาจจะอยู่ที่ห้องข้างๆก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีหลักฐานของที่มันแบบติดเชื้อไม่ใช่ติดเชื้อสิต้องสาป
เปิดไฟ
มันจะต้องขึ้นประมาณสัก10บวก
โอเค
โอ้โฮ ของระเนระนาดไปหมดเลย ออกมา
ไปไหนกันอ่ะ
ข้าพเจ้าอุ๊ย
ตะเกียบมาตะเกียบมา
อุ๊ยตกใจ
อุ้ย
อะไรวะเนี่ย ตัวตลก
ห้องนี้มันจะยังไม่มี เปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดเลย
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
EMF อยู่ที่2นะครับผมแต่ตอนนี้หยุดแล้วไม่เหลือแล้ว เราเปิดให้ทุกครบทุกห้องเลยไหม
เปิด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 
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
ไม่รู้ว่าเสียงอะไรอ่ะ
มีเสียงดังมาจากด้านล่างฉันว่านะผีไม่ได้อยู่ชั้นบน
ไปพันโดไปข้างล่างกันอยู่ข้างล่างแหละแหมเราเจอมันตั้งหลายรอบอยู่ข้างล่างอะ
เพราะว่ามัน
มันออก
เอ
เฮ้ยมันออกมันออก
อ
จุกจุก
สวน
เออ
จุกจุก วิ่งออกเลย
แตก
ไป
เฮ้ยคุณไปไหนกันน่ะ
<laughs> พวกเราออกมาตั้งตัว
คุณไม่รอผมเปิดสัญญาณก่อนนะ
ตัวอยู่
มันเหลือแค่5%เองนะ
<laughs> เราแค่ออกมาตั้งตัวเฉยๆโอเคเข้าไปสิ
เฮ้ย
พี่มันมีห้องอีกตั้งหลายห้องตรงเนี้ยมาดูมาดู อุ้ย
โอเค
ทำไมจักรยานอยู่ตรง เนี้ย
Where are you มีมันมีอยู่แล้ว Ghost off
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยตัวหักมาเลยตัวหักมาเลย
อุ๊ยตัวหักตัวหักตัวหักไอ้
ตัว
วิ่งพี่วิ่งออกก่อนวิ่งออกก่อน
วิ่งวิ่งออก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 
วิ่งวิ่งวิ่งใครปิดประตูเนี่ยใครปิดประตูใครปิดประตู ใครปิดประตู
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยคนมาแล้วคนมาแล้ว คนมาแล้วคนมาแล้ว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันออกมามันตามมันมามันมา
เฮ้ยมันออกมาวิ่งขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถก่อน
เอ้ยขึ้นรถขึ้นรถ
ปิดประตูปิดประตู
อย่าเพิ่งปิดประตูอย่าเพิ่งปิดประตู
ปิดประตู
โอมนะโมนะโม
นี่มันกลับเข้าบ้านไปแล้วมันกลับเข้าบ้านไปแล้ว
นะโมนะโม
โอ้โหเดินกลับเข้าบ้านเลยเห็นเลย
อาจจะเหมือนกับว่าถ้าเกิดมีเสียงตอบออกมาเป็นเสียงแบบเป็นเสียงพูดหรือว่าเป็นเสียงเรดิโอหรือว่าเป็นเสียงในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเอามาตอบได้ Show yourself
Do you want croissant?
ผมเอากล้องมาด้วยแล้วกันเผื่อไปวาง
ใครเอากล้องมาส่องข้างไหนพี่ แถวเนี้ยมีอันนี้ปะของต้องสาป
ตรงไหนอ่ะ อันนี้มันกล้องวิดีโอไอ้กล้องที่ส่องมาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่กับผมอยู่กับผม
เฮ้ยเฮ้ยแถวนี้12
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
พี่แถวนี้12ของต้องสาปอยู่ใกล้ๆแถวนี้12
โอเค
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ปะกาน้ำหมอกาน้ำชา
ลองหยิบดิถ้าหยิบแล้วเกิดว่ามันโชว์ตัวออกมาหมายความว่าอันนั้นน่ะคือของต้องสาป
ไม่รู้ว่ายังเอาขึ้นรถแล้วอ่ะต้องสาปไม่ต้องสาปไม่รู้เอาขึ้นรถก่อน
เอ้ย
อุ๊ย
กูคือ
ไอ้ไรนี่
เอากาสีทองขึ้นรถด้วยกูเอากาสีทองขึ้นรถด้วย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
คือต้องบอกว่าถ้าเรายิ่งหาของต้อง สาปได้เยอะเท่าไหร่เราจะได้เงินมากขึ้นเท่านั้นนะคะ
I want to talk You who hunt this place in the name of the Lord I command you to go back where you come from.
โอ้ เรียกมาอีกแล้ว เรียกมาอีกแล้ว
Let your soul return to the earth.
เฮ้ ย
ฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้มัน
มาแล้วเหรอ
โผล่หน้าแป้งเลยอ่ะ
เมื่อกี้มันแวบมาโผล่มา
จริงเหรอไม่เห็นเลยอะ
ไปไปพี่อ้าวพี่แป้งพี่แป้ง
ฮะฮะ
นี่แหละ
เฮ้ยมันตามฉัน ฉันเป็นบาทหลวงนะ
เฮ้ยผมถ่ายรูปให้ผมถ่ายรูปให้ตะกี้
โอเค
เฮ้ย
แล้ว
เอ้ยมัน
มันหาย
มันหายปะ
กลัวแสง
ไปเลยเหรอ
มันหายปะ
มันกลัวแฟลชมันกลัวแฟลช
เฮ้ยมันโกแฟด
หายหาย
โอ้ยมันตามมาพี่
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังจุ๊บแจงมันอยู่ข้างหลังจุ๊บแจง
ไหนอะ
ถ่ายอีกได้ไหมพี่กินถ่ายอีกถ่ายอีก
พี่กิถ่าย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 
ไม่เห็นขึ้นเลย ไม่เห็นขึ้นเลย
มันคานตามมา
พี่กิตมันมาหาพี่กิตแล้วถอยหลังถอยหลัง
ปิดประตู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 
อะไรอะ
มันอยู่หน้าประตูมันอยู่หน้าประตู ออกไปแล้ว
เฮี้ยนชิบหาย
เฮ้ยถ้ามันกลัวแฟดมันมีตัวหนึ่งที่มันกลัวแฟดนะอยู่ใน Ghostpedia
อะไรอ่ะ
นี่ไงมันมีตัว Shadow
แต่ตัวนี้
แล้วก็กลัวแสงด้วย
ไม่กลัวแสงเลยนะ
อ๋อไม่กลัวแสงอ๋อเออใช่ๆๆไม่กลัวแสง
โอ้มึงเดินออกมาทง
อ่านผิดอัน
เลยอ่ะ
เนี่ยบ้านชั้น
เฮ้ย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 เดินลงมา
สองชั้นสองชั้นสองชั้นสองลงมาแล้วลงมาแล้ว
พี่อยู่ชั้นสอง
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
มันไม่ลงมาเลยมันขึ้นไปอีก
แล้วจะจับมันยังไงอ่ะ
พี่ไม้แล้วปืนพี่ไม้อะไม่เอาปืนมาใช้เหรอ
เรา ยังไม่รู้ มันหมดแล้วมันยิงอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ชาร์จใหม่ด้วย
แล้วเราได้รูปแล้วคือยังไงอะไหนดูรูปที่พี่กิตถ่ายมาสิ
โอ้
มันไม่ขึ้นรูป
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยผีตะโกน
มันกรีดได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยนี่ไงมันมีเสียงอ้า ถ้าผี scream หมายความว่าเราอาจจะได้ audio แล้วนะ ใช่ไหม audio proof งั้น
เออ ใช่ใช่ Audio proof
เราตอบเป็น
ไว้ in the house เหรอหรือว่ายังไง
Voice in the
Voice in the house ดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ได้ตอบ Spirit Box อะ
อยู่ๆมันก็สครีออกมา
แล้วมันจะเป็นตัวอะไรอะผีตัวอะไรอะ
อืม
ตอนนี้เหลือ Poltergeist Shadow Revenant Demon โอ้ชาอมเยอะจังวะ
มันครบทุกตัวเลย
เหลือทุกตัวเลย
<laughs>
EMF เนี่ยไม่ขึ้น EMF ไม่ขึ้นเลย หรือว่าจะลองเดินเข้าไปในบ้านอีกรอบหนึ่งก็คือจริงๆแล้วอะฉันว่าเราจุกได้
3/4
เปล่า
มันก็ช้าอยู่นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบ ความโหดเหี้ยมมันจะอำมหิตหน่อย
ใช่เราจะต้องค่อยๆเดินอะโดยที่ไม่เรียกมัน
ผมไม่รู้ว่ารูปมีเหลือกี่ใบเลย
สั่งขาสั่งขา
เดินถ่างขากันนึก
พี่ไม้ลองเดินไปเอาไอ้นี่ลองเดินไปเอาปืนอีกรอบหนึ่งเผื่อมันชาร์จแล้ว
แป้งอยู่ข้างบนเหรอ
ไม่มันตามหนูมาในรถ
เอา
อุ๊ยๆมันจะเข้ารถมันจะเข้ารถ
มันทุบประตูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยภาพ
มันทุบประตูรถ
ถ่ายไม่ได้แล้วภาพถ่ายไม่ได้แล้ว
อุ๊ยเมื่อกี้มันทุบประตูรถอะ
ยัย โหดว่ะ
เฮ้ยไม่ผีโหดจังงี้
ก็เฮ้ยๆมันเดินขึ้นเพดานไปอีกแล้ว
ส่งเสียงเรียก จริงจริงจริง
เอาขึ้นมาบน
เออ แป้งมันเดินขาถัก
อุ้ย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  พี่มันมา
เฮ้ยมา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 
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะวิ่งแล้ว
ข้างหลัง ข้างหลังกูแล้วโอ้โหจอมัว
เฮ้ยผมจอมัวผมจอมัว
จอมัว
ผมจอมัวจอมัว
จอมัว โมเอาตะกี้
เอ้ย
มีคนตาย
โอ้
พี่กิตตาย
มันเอาตะกี้ว่ะผมเดินหลังตะกี้นะ
เฮ้ย
หลังบ้าอะไรคุณนำหน้าผม
เฮ้ยมันมาอยู่ฝั่งนี้เดินกลับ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 มาอยู่ฝั่งนี้
ชิบหายแล้ว
เดินไปพี่เดิน
เดินอย่าหยุดเดินอย่าหยุด มันได้แค่2อะมันไม่มี3เลยนะไม่ขึ้น 3เลย
เครื่องหาของต้องสาปแจงก็อยู่แค่8
ผีอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน
ผู้ชายผู้หญิง
เปิดไฟด้วย ใช่
อีกแล้ว
เฮ้ยๆๆ
เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นมา 12 เลย
เนี่ยแหละบ้านมีเสียงบ้านมีเสียงอุ๊ยมันปิดไฟอีกแล้ว
ไม่เสียง
มา
ว้ายออกจากบ้านออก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 วิ่ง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 ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เอาทำไมโดนทำไมโดนทำไมโดน
ไม่ตาย Jubjang Jubjang กลับเถอะกลับเถอะกลับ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 
ไปพี่แป้งปิดประตูทั้งแม่แล้วไม่เอาแล้วอีวิเดนอะไป
กลับ
เฮ้ย
งั้น
เฮ้ย
มันไม่เปิดประตูใครกับจะเปิดไอ้ผีสองตัวนั่นแหละ
อยากกลับบ้านด้วยอ่ะ
พี่แป้งโอ้โห
อุ้ยดูในบ้านดูในบ้านจอดูในบ้าน
คือ
เลือกมั่ง
ไอ อุณหภูมิมันเราไม่ได้หาเลยอะ
เราอาจจะของ
ผมเอา
แต่แจว่า negative ว่ะเพราะว่าแจก็เห็นควันในบ้านอยู่นะถ้าเราเล่น
item เรายังไม่พอ
Phasmo มาเราก็อาจจะแบบถูกก็ได้นะ เพราะว่ามันเห็นควันๆอยู่นะ ส่วน EMF อะเราตอบเป็น3/4ป่ะล่ะ
อืมไม่รู้
EMF 3/4แล้วก็มีไอตัวนี้ใช่ไหมงั้นพี่ขอตอบว่าปีศาจตัวนี้คือ
เน
Demon แล้วกันเพราะว่ามันมีความก้าวร้าวสูงมาก
negative ป่ะ
โอเค
แล้วมันก็ไล่ล่าเราตลอดเวลามาถูกไม่ถูกไม่รู้นี่เป็นตาแรก
แต่ demon มันจะขำด้วยเนี่ยใช่ไหม
ที่เป็นตาแรกของเรา
เออผมเอา Shadow ผมเลือก
ไป
Shadow แล้วกัน
ตอบเรียบร้อยครับ
ชาโดชาโดไป
ไปครับกลับบ้าน เฮ้ยโคตรเฮี้ยนเลยน่ากลัว
กลับด้วย
โอ้โห
วิฮิ
ตัวอะไรเนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่ไง Evidence เราตอบถูก3อัน
สุดยอด
อ่า
เราเจอสามอย่าง Part Demon
ถูกไหม
ใช่ไหม
ถูก25
Demon เหรอมันแต่มันไม่หัวเราะอ่ะมันร้องโอ้
มันไม่จำเป็นต้องหัวเราะไงแต่ว่ามันมีความก้าวร้าวและไล่ล่าเรา มันก็เลยทำให้
ใช่
อืม
เราได้คำตอบนี้มาถือว่า
อืม
เราผ่านด่านแรกสำเร็จนี่เป็นเพียงแค่บ้านแรกนะแล้วยังมีผีอีกหลายตัวด้วยอ่ะ
มีอีกหลายบ้านเลยด้วย
คุณต้องสังเวยเพื่อนสองศพก่อนถึงจะออก
ไป
โอ้
จากบ้านใช่ไหม
ใช่
โอ้โคตรเลย
ไม่ยอมออกเลยนะ
ฮ่าฮ่า